เอาเลยถ่ายเลยนะคะ
เออเสียวไหมครับ
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะครับ
สู้ค่ะ ขอบคุณคุณโกวิทมากๆเลยนะคะ
ครับผม
อ่า
อันนี้มันจะขนสลิงนะคะ คนละยี่สิบหยวน
ค่ะ
ต่อหยวนไทยนะคะร้อยยี่สิบบาท นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เขาจะไปแล้วนะครับ
เราไปทางไหนคะยังไงคะ
โอเคเชิญครับ โอเค
ทำยังไงคะต่อคะ
อ่า ไปตรงนู้นเหรอครับ
อ้าวแล้วเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าครับ
อ๋อข้างนี้เหรอคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ
โอเค
หัวไม่ออกด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องถอดครับ ไม่ต้องถอดใส่เลยนะครับ
อ้าวไม่ต้องถอดหมวกนะ
อ่า โอเค ทำตัวสบายนะครับ
ทำตัวสบายนะคะ หกสิบกว่าแล้วนะคะ
ไปไป
<laughs> สู้สู้นะคะ
อ่าโอเค
ทำยังไงคะฮะ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้ อ่า จับไว้นะคะ มือจับไว้
แบบนี้นะคะ
โอเค อ่า ไปข้างหน้านิดนึงนะคะ
อ่าเดี๋ยวนะคะถอยค่ะ
เดี๋ยวไปนะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ
นี่นี่นั่งนะครับ พี่นั่งนะครับ หันหน้ามา
อ่าเดี๋ยวกันจะถ่ายรูปกันถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ เชิญนะครับ
อ่าได้แล้วยัง
ได้แล้ว ปล่อยเลย โอเค
票拿过来几张？